กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เป็นสารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามาจากธรรมชาติมีทั้งภูคาวเคอร์ซิตินนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะที่จะไปช่วยทำให้พวกเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาทำลายร่างกายเนี่ยนะคะมันลดแล้วก็หยุดการแพร่นะคะ ขยายออกไปนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะใครที่เป็นโรคเบาหวานความดันรูมาตอยด์นะคะก็สามารถที่จะทานได้ลองปรึกษา call center ของเราเขาบอกกินดีนะเขามีกลุ่มลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องก็จะเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ มากันต่อเลยนะคะสำหรับข่าวบันเทิงนะวันนี้พี่เต๋าเหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆเลยเพราะว่า ไม่ได้เหนื่อยเลยหรอกเพราะเมื่อคืนมันดึกไงแล้วก็กว่าจะขับรถกลับบ้านกว่าจะได้นอนก็ตีสองนะคะ แต่ก็สนุกดีอ่ะ แก้มบุ๋มกับแม่ลีใช่ไหมโพสต์ขอโทษนะคะยึดติดอดีตทำให้ตัวไม่น่ารักนะคะ เรื่องราวดราม่านะคะแม่ลีนะคะแม่ของแก้มบุ๋มนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่าถูกนางเอกชื่อดังเนี่ยสั่งปลดนะคะ เออนะคะจากละครเพราะความไม่ชอบจนเกิดดราม่าและก็ยิ่งคำสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะแม่ลีก็ให้สัมภาษณ์ให้กับสื่อเชิงตอบเรื่องของมีปริญญาสี่ใบไม่มีอ่าไม่มีทางโกหกโกหกนะคะกระแสก็ยิ่งร้อนแรงล่าสุดแม่ลีก็แก้มบุ๋มก็ได้ออกมาขอโทษนะคะถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะโดยแม่ลีก็ได้โพสต์ข้อความนะคะภาพระบุว่า อันนี้นะคะแม่แม่โพสต์แล้วนะคะแม่รู้สึกไม่สบายใจ เพราะในช่วงที่ผ่านมาคำพูดที่แม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยหรือการกระทำบางอย่างของแม่มันไม่เหมาะสม แม้แต่ตัวเองยังรับไม่ได้เลย ถ้าย้อนกลับไปได้แม่จะไม่ทำมัน แม่อยากขอโทษจากใจจริงและสัญญาว่าจะระมัดระวังคำพูดในการแสดงออกให้มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ รันว่าการโพสต์อย่างนี้มันแปลกๆไหม เหมือนแม่โดนคำ <laughs> แม่โดน แม่โดนใครจัดให้แล้วไหม เข้าใจไหมอ่ะ ด้านแก้มบุ๋มก็ได้โพสต์คลิปใน TikTok ด้วยนะคะหนูขอโทษสำหรับผู้ติดตามจริงๆค่ะในส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยหนูอาจจะผิดเองที่หนูเนี่ยยังยึดติดกับเรื่องเดิมๆ เอาเป็นว่าหนูสัญญาว่ากับตัวเองว่า แล้วก็จะสัญญากับคนที่ติดตามหนูว่าจะมูฟออกจากความรู้สึกแบบนี้ให้ได้ เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีกบางอย่างที่แม่พูดแม่ แม่เขาก็พยายามปกป้องเราแหละนะตอนนี้หนูขอขอโทษกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แปลกๆไหม หรือมีใบสั่งแล้ว ใบสั่งหรือเปล่า เพราะได้ข่าวว่าฝั่งนั้นเขาก็ไม่สบายใจนะ ขอโทษก็ดีแล้วค่ะไม่เป็นไรทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันแต่ฉันชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะ อันนี้เราไม่ไม่ได้พูดถึงคำขอโทษนะ ฉันว่าแม่ลีต้องเข้าวงการบันเทิงแล้วล่ะ เพราะว่า แกเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นดาราสูงนะ มีความเป็นดาราสูง แล้วก็ พี่ว่านะ น่าจะมีผู้จัดติดต่อแกไปเล่นละครบ้างแล้วล่ะ เล่นละครได้เป็นดาราได้นะ หนึ่งเขาสวยยังสวยอยู่สองเนี่ยเป็นคนที่เวลาให้สัมภาษณ์แล้วสามารถเรียกสื่อได้ <laughs> เรียกฟ้าเรียกฝนได้ นะคะ เออ แม่แม่ไปเป็นดาราเลยเชื่อหนู อย่าไปทะเลาะกับคนแม่ไปเป็นดาราเชื่อหนู อืมแม่เป็นดาราได้แม่ character character แม่ไม่ใช่คนขายครีม character แม่คือดารา เรื่องจริงเป็นดาราได้รันเชื่อพี่ เป็นดาราได้ แต่อยู่ที่ว่าแม่จะเล่นไม่ได้เล่นได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ว่า character เนี่ยมันเป็นดาราได้ เพราะว่าด้วยกระแสด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูว่าแม่เหมาะกับการเป็นดารา แล้วเผลอๆจะดังกว่าแก้มบุ๋มด้วยนะ จะดังกว่าแก้มบุ๋มด้วย ถ้าแม่เปลี่ยนใจนะ ถ้าแม่เปลี่ยนใจถ้าแม่แบบว่าเออไม่อยากอ่ะไม่เอาพอแล้วแค่นี้แหละขอเป็น ทำธุรกิจแล้วกันก็ไม่ว่ากันแต่เป็นดาราได้นะ character ชัด เป็นได้เพราะยังสวยอยู่ character ชัดแล้วก็ตัวเล็กเป็นได้ เล่นได้ด้วยเก่ง นะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะลำไยไหทองคำยอมรับตกใจหลังถูกเจ๊วุ้นเส้นด่ากราดนะคะสืบเนื่องมาจากกรณีของวันก่อนใช่ไหมที่ว่าเจ้าของงานเขาเชิญลำไยไหทองคำใช่ไหมลัน ไปเล่นใช่ไหม แล้ววุ้นเส้นเขาก็บอกว่าเขาเมาเขาโดนมอมเหล้าเขาก็อยากจะขึ้นไปจอยกับลำไยแต่ว่าทางผู้เจ้าของร้านก็ไม่ให้ขึ้นใช่ไหม ก็อาละวงอาละวาดกันไปนู่นนี่นั่นนะคะจนเขาไปขุดวีรกรรมเยอะแยะมากมายทั้งเคยทำร้ายร่างกายคนทำไมปากกว้างจังวะลัน ตอนนั้นด่าทำไมปากวุ้นเส้นกว้างอย่างนั้นล่ะ มึงทำเล็บเอฟเฟกต์แกล้งวุ้นเส้นหรือเปล่า ก็ พี่พศก็ออกมาบอกว่าไม่ได้เป็นดาราอยู่ในหนังนะคะก็คือตัวประกอบนั่นแหละเป็นแค่ตัวประกอบ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะมีคนชื่อน้องปอยก็ออกมาบอกว่าก็เคยโดนทำร้ายร่างกายถึงกับเลือดตกยางออก แล้วก็มีคนมาแฉสารพัดแฉเลยเนาะ จนนางก็เงียบไปเลยนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเธอเลยนะคะนั่นก็คือลำไยไหทองคำก็ได้มีโอกาสพูดถึงประเด็นดังกล่าวกับสื่อมวลชนเจ้าตัวก็บอกเผยว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานกันปกติแต่ก็ตกใจตอนเช้าที่เห็นข่าวเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะก็ทำมาหากินอยู่ข้างบนเขาร้องเพลง นะคะ เอ่อแต่ก็มีพี่ทีมงานเนี่ยก็บอกว่ามีคนเมาตะโกนด่าเราแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันถึงขั้นไหนเพราะทุกคนเนี่ยก็เจอเราเขาก็เมาอยู่แล้วเมาเขาเล่นกลางคืนอ่ะมันก็มีเมาอยู่แล้วเนาะแต่พอเห็นคลิปก็ตกใจนิดนึงว่าอุ๊ยด่าจริงจังเขาไม่ได้ขอโทษส่วนตัว นะคะแต่หนูเองก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะพี่เขาก็มีการขอโทษผ่านสื่อเราก็โอเคไหมเดี๋ยวนี้เขาก็ขอโทษเขาก็ต้องให้อภัยกันแบบใครจะไม่ให้อภัยเวลาคนขอโทษเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยเป็นคนใจแคบนะ ไม่ได้ติดใจอยู่แล้วและน่าจะเมาเพราะว่ามันดึกมากแล้วนะคะนี่ลำไยเขากล่าวไว้นะคุณผู้ชมนะคะอ่ะก็ได้ กระแสมาอีกนะเพราะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลำไยลำไยไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องเนี้ย ไม่รู้เรื่องเพราะเขาเล่นคอนเสิร์ตเสียงมันดังเขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าใครจะเมาเพราะตรงนั้นมันเมาหมดมันเมาหมด นะคะจะไปอาละวาดหน้าลงหน้าร้านเขาก็เล่นข้างในเสียงมันดังกบเล่นเสร็จเขาก็ออกหลังร้าน ออกหลังร้านแล้วก็วิ่งต่อถูกต้องไหมรันเพราะมันรับงานหลายร้านนะคะอืมไม่เกี่ยวกับลำไยนะคะการขอโทษเห็นไหมขนาดวุ้นเส้นเห็นไหมเขาขอโทษลำไยลำไยยังไม่ติดใจเอาความเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเพื่อนเราทำขอโทษเราอะอะไรก็แล้วแต่ต้องให้อภัยอย่าไปเครียดแค้นถ้าเราเป็นคนเครียดแค้นเราจะเป็นคนที่ไม่น่ารัก พี่เต๋าบอกเลย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะฝากไปด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะที่จะไปช่วยดูแลร่างกายของเราให้กลับมาฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงใครที่เป็นหลายโรคเนาะ แล้วก็กินยาด้วยแล้วก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเข้าไปด้วยนะคะเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยนะคะตัวนี้มันก็จะช่วยดูแลด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ด ราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องลดไปเลยเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสนใจสั่งซื้อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ